จากเรื่องนี้ตอนนี้เราไปดูบรรยากาศการลงทุนโลกกันบ้างนะครับสหรัฐอเมริกาเองตอนนี้นะครับถือว่าถูกสั่นสะเทือนนะครับด้วยโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเข้ามาดำรงตำแหน่งในวาระที่
ค่ะ
2 แล้วนโยบาย DOGE ของเขาก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานภาครัฐส่งผลกระทบอย่างไรบ้างต่อบริษัทจดทะเบียนของเขาถ้าเทียบฟอร์ม Magnificent Seven นะครับกับหุ้นบรรดาบริษัท top ของจีนซึ่งตอนนี้มาแรงมากๆเทียบฟอร์มแล้วจะเป็นอย่างไรพูดคุยประเด็นนี้กันนะครับในช่วงของ Invest Now ครับ แขกรับเชิญของเราในช่วงนี้เป็นนักกลยุทธ์อาวุโสตลาดหุ้นไทยและต่างประเทศฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX คุณสิทธิชัยดวงรัตนฉายาโบ๊ทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณโบ๊ท
สวัสดีครับพี่วิทย์ครับสวัสดีครับคุณเฟิร์นครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ค่ะดูเหมือนโดนัลด์ทรัมป์จะเข้ามาดำรงตำแหน่งได้แค่ประมาณ1เดือนเท่านั้นเองนะคะแต่ว่ามีหลายเรื่องราวเกิดขึ้นนะคะหนึ่งในนั้นที่เกิดขึ้นในปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือการที่อีลอน มัสก์ก็ประกาศนะคะบอกว่าให้คนที่เป็นข้าราชการเนี่ย2 ล้านตำแหน่งนะคะส่งเมลมาแล้วก็มีการตอบกลับว่าไม่ต้องส่งไปไปมามาสรุปบทเรียนเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เราเห็น movement อะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับการปฏิรูปภาครัฐของฝั่งสหรัฐบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วก็เหมือนกันทุกๆประเทศทั่วโลกนะครับที่ผมคิดว่า หน่วยงานภาครัฐก็อาจจะเรียกว่าเป็นหน่วยงานที่อาจจะเรียกว่าเทอะทะสุดนะครับในบรรดาทุกๆกลุ่มทุกภาคนะครับในแต่ละประเทศทุกภาคนะครับงั้นเนี่ยการเข้ามานะครับของอีลอน
ค่ะ
มัสก์นะครับแล้วก็คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับก็อาจจะเรียกว่าเข้ามาเปลี่ยนรูปแบบกระบวนการนะครับเพราะว่าเขาอาจจะเรียนรู้ตั้งแต่ในช่วงของทรัมป์ 1.0 เนาะตอนนั้นที่มีตัว government shutdown นะครับช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยนะครับถ้าพี่วิกกับคุณเฟิร์นจำได้เนี่ยนะครับในช่วงเวลานั้นก็มี shutdown เนาะเขาบอกว่าเขาเรียนรู้จากภาพนั้นแหละว่าใครมีความจำเป็นและไม่มีความจำเป็นในหน่วยงานนั้นๆนะครับซึ่งก็ดู aggressive ดีนะครับงั้นเนี่ยผมก็เลยอยากจะพูดถึงนะครับผลกระทบนะครับที่ทาง หน่วยงานนี้นะครับมีผลกับบริษัทจดทะเบียนนะครับรวมถึงกับตัวเศรษฐกิจในภาพรวมด้วยนะครับดูในหน้าที่2นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ angle ของตัว DOGE เนี้ยนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด4เรื่องใหญ่ๆนะครับเรื่องแรกเลยก็คือเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัว military แหละนะครับหรือว่าตัวกลุ่ม defense นะครับเขาบอกว่าจะมีการลดนะครับในส่วนของตัว defense spending ลงนะครับซึ่งณปัจจุบันนี้เขาบอกว่าไม่ได้มีความจำเป็นอะไรเลยนะครับที่เราจะต้องไปลงทุนในระดับที่เรียกว่า1ล้านล้านเหรียญนะครับต่อปีนะครับสองเลยก็คืออาจจะเรียกว่ามีการทำ quick solution นะครับที่เราเห็นในประเทศยูเครนนะครับซึ่งอันนี้ก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาคิดว่าน่าจะลดทอนนะครับผลหรือว่าตัวต้นทุนที่เกิดขึ้นนะครับจากการไปสนับสนุน ตัวยูเครนได้นะครับสามนะครับก็อันนี้อาจจะย้อนแย้งกันนิดนึงนะครับคือเขาบอกว่าเราไป cut ส่วนอื่นแต่เรายังมีความจำเป็นต้อง สร้างนะครับในส่วนของตัวที่เรียกว่า Iron Dome of America นะครับตัวที่เป็นตัว Missile Defense System นะครับอันที่2นะครับอันนี้อาจจะเรียกว่ามีผลกับตัวบริษัทจดทะเบียนอยู่พอสมควรนะครับอันนี้นะครับก็คือตัวที่เรียกว่า IT Government IT and Services นะครับตัวนี้จะมีการที่เรียกว่ามีการปรับเปลี่ยนในเชิงของตัวสัญญานะครับการว่าจ้างต่างๆนะครับแล้วก็เอาตัว OpenAI เอา AI อะไรต่างๆนะครับเข้ามาใช้ในส่วนของตัว Government มากยิ่งขึ้นนะประกอบกับตัวกลุ่มนี้ผลประกอบการไม่ได้ดีนะนะครับมันเลยทำให้อาจจะเรียกว่าไม่ได้อยู่ในภาพที่น่าสนใจมากนักนะครับอันที่3นะครับก็จะเป็นตัวที่เรียกว่าเป็นสวัสดิการทหารผ่านศึกนะครับคำถามเลยก็คือไอ้อันเนี้ยมันเป็นพอชั่นที่ค่อนข้างใหญ่เนาะนะครับเป็นหน่วยงานที่อาจจะเรียกว่า
ค่ะ
มีการทำ medical research ใหญ่ที่สุดในโลกก็ได้นะครับก็อาจจะเรียกว่ามีหน่วยงานข้างในนะครับที่อาจจะเรียกว่ามีความสำคัญกับภาครัฐแต่เพียงแค่ว่าส่วนนี้นะครับก็โดนตัดทิ้งเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็เป็นตัว Federal Cost Cut นะครับหรือว่าการลดนะครับ ภาคอื่นๆนะครับกลต.ก็โดนนะครับตัว Consumer Financial Protection Bureau ก็โดนนะครับตัว Federal Deposit ตัว Insurance ก็โดนนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าในคราวนี้เนี่ยนะครับจะสามารถจะประหยัดได้ประมาณสัก 55,000 ล้านเหรียญนะครับต่อปีนะครับซึ่งถ้าถามว่าเยอะไหมเนี่ยนะครับเมื่อกี้คุณเฟิร์นถามว่าแล้วมันจะมีผลอะไรกับภาพนั้นไหมเนี่ยนะผมว่าอาจจะมีผลกับเรื่องเกี่ยวข้องกับการว่างงานในระดับหนึ่งนะแต่คนเหล่านี้เนี่ยนะครับเขาก็มีความรู้ความสามารถเนาะนะครับก็อาจจะเรียกว่ายังคงเป็น
ค่ะ
skill labor อยู่นะครับสองเลยก็คือผมมองว่า 55,000 ล้านเนี่ยนะครับถ้าเราเทียบกัน กับตัวส่วนที่เรียกว่าคือเขาบอกว่าใน 55,000 ล้านเนี่ยนะครับ 20% เนี่ยเขาจะเอาไปจ่ายหนี้นะครับแล้วก็ 20% นะครับจะทำตัวที่เรียกว่าเป็น ตัว tax paying household นะครับหรือว่ามีการทำ DOGE dividend กลับคืนไปนะครับซึ่งอันนี้ยังไม่รู้นะว่าตัวเรื่องราวเขาจะเป็นยังไงเขาตั้ง target ไว้นะว่าจะให้ตัว household ประมาณสัก 5,000 เหรียญนะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับถ้ามองในภาพรวมแล้วกันเนาะว่าตัวอเมริกาเนี่ยมี annual deficit ประมาณสัก 1.8 ล้านล้านเหรียญต่อปีนะครับแล้วก็มีตัว debt ที่เขาต้องที่เรียกว่าเป็น outstanding debt เนี่ยนะครับอยู่ประมาณสัก 29 ล้านล้าน US ดอลลาร์เนี่ยนะครับ 55,000 ล้านเนี่ยถือว่าจิ๊บจอยนะครับไม่ได้สร้างผลกระทบอะไรให้กับตัวเศรษฐกิจมากนักนะครับแต่ผมคิดว่ามันอาจจะเรียกว่ายังดีกว่าไม่ทำนะครับในมุมมองของอีลอน
ค่ะ
มัสก์กับคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับแล้วก็ภาพถัดมานะครับอันนี้ก็อาจจะเรียกไปเร็วๆเนาะนะครับอันนี้คิดว่าเอาไว้เป็น playbook แล้วกันเนาะว่าเวลาที่ ตัว DOGE เขามีการลด spending อะไรต่างๆเนี่ยนะบริษัทที่ผมทำมาที่อยู่ในตารางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว Defense Government IT Services Healthcare รวมถึงตัวกลุ่มอื่นๆเนี่ยใครที่มีสัดส่วนรายได้เยอะนะครับเมื่อเทียบกับในฝั่งของตัวรายได้ในภาพรวมนะครับที่ผม list มาเนี่ยมันประมาณสัก ประมาณสัก 80-90% บางบริษัทนี่คือแทบจะ 100% มาจากหน่วยงานจากภาครัฐเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะเรียกว่าต้องระมัดระวังแล้วกันนะครับว่ามีถ้าผมเองเนี่ยนะครับแม้ว่าราคาหุ้นนะครับเราก็จะพบว่าราคาหุ้นเองเนี่ยนะครับทั้งในกลุ่มที่เรียกว่าเป็น IT ตัว Government IT กับตัว Defense เนี่ยเขามีการปรับตัวลดลงมาแล้วนะครับแต่ถ้าในมุมมองผมยังคิดว่ายังมีมุมมองที่ระมัดระวังต่อหุ้นสไตล์นี้อยู่นะครับงั้นเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังเพิ่มเติมนะเพราะว่าผมคิดว่ามันยังไม่จบนะครับเพราะว่าน่าจะมีแนวโน้มหรือว่ามีรูมในแง่ของการที่ทำให้เขาสามารถจะลดต้นทุนได้ต่อเนื่องครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับโบ๊ทครับไหนๆคุยถึงสหรัฐคงไม่คุยถึง Magnificent Seven ไม่ได้เพราะขณะนี้เนี่ยทางด้านจีนเองก็เติบโตค่อนข้างรวดเร็วแล้วย้อนกลับไปเช็คนิดนึงว่าไตรมาสที่
อืม
4 ของปีที่แล้ว Magnificent Seven แล้ว perform ออกมาอย่างไรบ้างครับ
ครับจริงๆก็ถ้ามองในเชิงของตัวผลประกอบการในหน้าที่5นะครับผลประกอบการของตัว Magnificent Seven เนี่ยนะครับก็ทุกตัวก็ถือว่าถ้าถามในมุมผมว่าออกมาแล้วก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีสะท้อนภาพ Fundamental จริงๆของแต่ละตัวแล้วกันนะครับ Meta ก็ Ad Revenue ที่ค่อนข้าง strong นะครับ Microsoft ก็ Software นะครับ AI นะครับ Monetization Cloud นะครับตัว Google ก็ Ad Revenue เหมือน Meta นะครับแต่มีตัว Cloud เข้ามาเสริมนะครับแล้วก็ไข่แดงของเขาก็คือตัว Search นะครับก็เรียกว่าเสีย Market Share แต่เสียไม่เยอะนะครับเมื่อเทียบกับภาพของการแข่งขันในภาพรวมๆนะครับตัว
อืม
Amazon นี่ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดี Cost Cutting นะครับ Cloud E-commerce นะครับทำได้ดีทั้งหมดตัว Apple กับตัว Tesla เนี่ยเขามีประเด็นเฉพาะตัวเนาะนะครับก็คือเป็น Automotive การแข่งขันสมาร์ทโฟนก็การแข่งขันเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะว่าช่วงของวันพุธนี้นะครับว่าตัว
ค่ะ
Nvidia นะครับจะออกมาแล้วจะบีตลาดมากน้อยแค่ไหนนะครับในขณะที่เราไปเทียบเคียงนะครับกับตัว
ค่ะ
China 8 Tech Tech 8นะครับหรือว่า8ตัวหลักเนี่ยนะครับเราก็จะพบว่าจริงๆตัวผลประกอบการของตัว China Tech นะครับที่เป็น8ตัวใหญ่กับตัว Magnificent Seven เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าออกมาแล้วดูภาพ Fundamental อาจจะมีความละม้ายคล้ายคลึงกันเนาะนะครับสะท้อนภาพ Fundamental ของแต่ละตัวอย่างชัดเจนนะครับแต่เพียงแค่ว่าอัตราการเติบโตของบริษัทในเมืองจีนเมื่อเทียบกับในฝั่งของตัวอเมริกาเนี่ยต้องยอมรับว่าในฝั่งของตัวอเมริกามีแนวโน้มมีผลประกอบการที่ดีกว่าและมีแนวโน้มที่แข็งแรงกว่าเมื่อเทียบกับในฝั่งของตัวเทคจีนนะเพราะเราถ้าเราพิวิทย์ดูด้านซ้ายมือนะครับที่เป็นอาลีบาบาไปตู้ตัว NetEase เนี่ยนะครับอัตราการเติบโตของตัวรายได้เนี่ยน้อยมากนะครับไม่ถึง
อืม
10% นะครับตัวกำไรเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวการลดต้นทุนเนาะตัว NetEase นี่ลดต้นทุนเลยนะครับตัวบริษัทของเขาเนี่ยนะครับรายได้เนี่ยปรับตัวลดลงนะก็คือเกมไม่ได้ดีเกมเนี่ยเสียไปให้กับเสีย market share ไปให้กับตัว Tencent นะครับแล้วก็ตัวไปตู้นะครับอันนี้จะคล้ายๆกับตัว
ค่ะ
Alphabet หรือว่าตัว Google นะครับแต่เพียงแค่ว่า Ad Revenue ของเขาจากตัว Search เนี่ยมันลดลงไป 7% คอหลักของตัวธุรกิจเนี่ยมันลดลงไป 7% เท่ากับว่า นะครับธุรกิจอื่นก็แทบจะไม่ได้มีลุ้นอะไรเลยนะครับมันเลยเป็นที่มาที่ไปที่ทำให้เราเห็นภาพของตัวผลประกอบการณตรงจุดนี้แต่นะครับในสัปดาห์นี้นะครับ
ค่ะ
Xiaomi Tencent นะครับน่าจะเริ่มประกาศผลประกอบการมาแล้วนะครับซึ่งบริษัทเหล่านี้จะมีแนวโน้มที่ดีกว่าเมื่อเทียบกับในส่วนของตัว Alibaba ไป่ตู้หรือว่าในส่วนของตัว NetEase นะครับและที่สำคัญเลยก็คือผมอาจจะระมัดระวังแล้วกันนะดูด้านขวาสุดก็คือตัว
อืม
PDD ตัว PDD นี่ก็คือตัวแพลตฟอร์มของตัว Temu
ค่ะ
นะครับตัว Temu นี่ก็มีเรื่องที่พี่วิสกับคุณเฟิร์นอ่านเนาะนะครับเรื่อง de minimis นะครับที่เก็บภาษี ตัวราคาสินค้าต่ำนะครับตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่โดนได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็การแข่งขันนะครับก็อาจจะเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมมองว่าแม้ว่าอัตราการเติบโตเขาจะสูงแต่การเติบโตเขาเนี่ยมีแนวโน้มของการชะลอตัวลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอกนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าใน Tech 8 นะครับของฝั่งของตัวจีนเนี่ยนะครับก็อาจจะมองได้ว่า Xiaomi Tencent เหมยถวนนะครับจะเป็นหนึ่งเรียกว่าคอหลักนะครับตัวอาลีบาบาเนี่ยนะครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับก็อาจจะเรียกว่ามี upside อีกนิดหน่อยนะครับเมื่อคืนราคาก็ปรับตัวลดลงไปประมาณสัก 10% นะครับก็อาจจะเพิ่ม upside ณตรงส่วนนี้นะครับแต่แน่นอนนะว่าเวลาเราลงทุนในส่วนของตัว tech จีนนะครับแม้ว่ามันอาจจะอยู่ในช่วงต้นๆนะครับแต่มันมีความไม่แน่นอนสูงเพราะว่าดูจากอัตราการเติบโตแล้วยังอยู่ที่ทางที่เรียกว่าค่อนข้างต่ำแสดงว่าการซื้อลงทุนบนตัว tech จีนในคราวนี้เนี่ยเป็นการคาดหวังว่าอนาคตข้างหน้าจะต้องดีนะครับซึ่งในมุมมองผมคิดว่าน่าจะดีนะเพราะว่ารัฐบาลเองเขาออกมาสร้างความมั่นใจให้กับตัวหุ้นกลุ่มนี้และว่าเขาจะ support ในส่วนของตัวธุรกิจที่เป็นตัวหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับยิ่งไปกว่านั้นเองเนี่ยนะครับถ้าเรามามองดูนะครับในหน้าที่7เนี่ยนะครับเราจะพบว่าครึ่งหนึ่งของการแรลลี่นะครับของตัว tech เนี่ยนะครับหลายๆคนก็อาจจะบอกเฮ้ย tech ในรอบนี้โอ้โหมันขึ้นมาเยอะจังเลยนะครับจริงๆต้องบอกแหละว่าหุ้นจีนที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาในคราวนี้นะครับปรับตัวครึ่งหนึ่งนะครึ่งหนึ่งของการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยมาจากหุ้น2ตัวนะก็คือตัว Tencent กับตัว Alibaba
อือฮึ
นะครับไม่ได้ตีความหมายนะว่าเฮ้ยหลายๆคนเดี๋ยวหลายๆคนอาจจะคิดผิดเฮ้ยหุ้น tech จีนเล็กเนี่ยจะเอายังไงดี Star 50 จะเอายังไงดี
ค่ะ
นะครับต้องบอกนะว่า Fundamental ผมเองก็ไม่รู้แต่เพียงแค่ว่าผมมองว่า อย่าเพิ่งไปไกลมากนะครับเอาบริษัทใหญ่ๆก่อนบริษัทใหญ่เอาตัวเองยังไม่รอดเลยนะครับจะเอาบริษัทเล็กละนะครับเข้าใจดีบนมิติของความโลภเนาะความตัณหาราคะอะไรเงี้ยว่าแบบเอ้ยอยากซื้ออะไรผมเข้าใจดีแต่เพียงแค่ว่าเราต้องดูภาพ
อืม
fundamental ประกอบด้วยว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่ณปัจจุบันเนี้ยมัน imply ว่าตัวหุ้นกลุ่มเล็กในฝั่งของตัวเมืองจีนจะได้ประโยชน์จากภาพนั้นไหม
อืม
ผมยัง prefer หุ้นขนาดใหญ่มากกว่าหุ้นขนาดเล็กอย่างน้อยความเสี่ยงทางด้านการเงินความทนทานจากปัจจัยภายนอกเขามีมากกว่าในส่วนของตัวหุ้นขนาดเล็กครับ
ค่ะ DCA มีผลแค่ไหนคะ เพราะว่าจริงๆเขาก็เป็นบริษัทนอกตลาดด้วยเนาะแต่ว่าพอเทรนมาเนี่ยเราเห็น movement ที่เกิดขึ้นอย่างไร แล้วก็outlook นับจากนี้ของตัว China Tech 8 เองเนี่ยจะไปทางไหนคะ
จริงๆถามในมุมผมคือผมว่าการมาของ DeepSeek เองก็ดีเนาะมันอาจจะทำให้ทุกคนมี wake up call นิดหนึ่งว่า สัญญาณของการ develop ในเชิงของตัว AI เนี่ยมันจะชัดเจนขึ้นนะเพราะว่าจีนเขาเหมือนกับถูกกดให้ไปในทิศทางใดทางหนึ่ง
ค่ะ
เช่น อเมริกาพยายามทำให้จีนเป็นหมาจนตรอก
อืม
แล้วเวลาหมาจนตรอกเขาคิดแนวทางของเขาได้ มันก็แว้งกัดเราได้เหมือนกันใช่ไหมครับงั้นเนี่ยก็เช่นเดียวกันเนาะเราไปบีบให้เขาบังคับให้เขามีข้อจำกัดเยอะดังนั้นเนี่ยเมื่อเขา break through ข้อจำกัดผ่านตัว DeepSeek มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยสามารถจะพัฒนานะด้วยต้นทุนที่ปรับตัวลดลงได้นะมันอาจจะไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ว่าทำไม ตัว Alibaba Tencent ถึงมีการ incorporate นะครับภาพของตัว DeepSeek เข้าไปอยู่ในโมเดลของการพัฒนาตัว AI ของเขาในอนาคตข้างหน้าด้วยนะครับแน่นอนว่า DeepSeek ไม่ได้มีความสามารถสู้ Alibaba กับตัว Tencent ได้หรอกนะครับหรือแม้แต่ในส่วนของตัว
ค่ะ
Huawei แต่เพียงแค่ว่ามันเป็นจิ๊กซอว์เนาะที่ทำให้ภาพหลาย ๆ อย่างของในฝั่งของตัวเมืองจีนดีขึ้น แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับเราต้องกลับมาคิดอยู่เรื่อย ๆ เนาะว่าการที่จะทำ AI เนี่ยนะครับมันจะมี 2 ส่วนสำคัญที่เราต้องมองนะครับไม่ได้หมายความว่าคนทำ AI ประสบความสำเร็จทุกตัวนะครับไม่ใช่นะครับต้องบอกว่าคนที่จะทำ AI ประสบความสำเร็จเนี่ยจะมีcharacter 2แบบ
อืม
นะคนเล่นเยอะ user เยอะ
อ่า
และ Product เยอะ
อืม
ถ้าพี่ไม่มี 2 อันเนี้ยผมว่าการ monetization บน AI เนี่ยมันจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นโดยปริยาย
อือฮึ
ลองยกตัวอย่างเช่น ตัว Google Amazon Microsoft นะครับMeta
ค่ะ
นะครับเห็นไหมฮะว่าเขามี user เยอะและหรือมี Product เยอะมันเลยทำให้เขาสามารถจะ monetization ได้นะเมื่อเทียบเคียงกับ Adobe อย่างเงี้ยนะครับมีสินค้าตัวเดียวลูกค้าจำกัดนะครับอัตราการเติบโตมันก็แบบกระมิดกระเมียนนะครับเหมือนกับไม่ยอมมาสักทีดังนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าอย่าเพิ่งไปในส่วนของตัวเล็กมากนะครับมองในส่วนของตัวใหญ่even
ค่ะ
อย่างอาลีบาบาที่มีการปรับตัวลดลงมาเรายังมองว่ายังมีupside อยู่ครับ
อืมค่ะ
โบ๊ทครับไหนๆคุยมาละแยกนะสองส่วน เอาหมัดต่อหมัดเลยชนกัน Magnificent Seven กับ Top 8 นะครับโป๊ยเซียนของจีน เทียบกันแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถามในมุมผมคือผมว่า ผมยังอยู่ใน Magnificent Seven นะครับเพราะว่า แต่เพียงแค่ว่ามันก็จะมีน้ำหนักแบบที่พี่ถามเนาะนะครับในมุมมองผมผมอาจจะ อยากซื้อหุ้นแพงที่มีแนวโน้มที่ดีและชัดเจนกว่า นะครับตัว valuation เองตัวหุ้น Magnificent Seven เองในช่วงหลังๆก็เริ่มดูย่อลงมาแล้วนะครับแต่เพียงแค่ว่าเขาก็ยังไม่ได้ถึงขนาดแบบเปลี่ยนเทรนของตัว valuation เขาเนาะนะครับยังไม่ได้ถูก valuation derate ในขณะที่ตัวหุ้นจีนเนี่ยนะครับเขาก็มีลักษณะที่เรียกว่า valuation re-rate ขึ้นมานะครับถามว่า 2 อันนี้มันควรจะเท่ากันไหมนะครับแน่นอนผมคิดว่ามันไม่ควรเท่ากัน
อืม
นะเพราะว่าหนึ่งเลยคือผมคิดว่า Magnificent Seven เนี่ย จริงๆต้องบอกนะทั้งจีนทั้งอเมริกาหุ้นใหญ่เนี่ยเขามีสถานะทางการเงิน ที่ดีทั้งคู่ก็คือง่ายๆพี่คือเขาสามารถจะใช้เงินแก้ปัญหาได้ทุกอย่างสองเลยคือผมว่าเศรษฐกิจอเมริกาดีกว่าเศรษฐกิจจีน
ค่ะ
โอเค
สามเลยก็คือผมว่ารัฐบาลอเมริกาดูดุดันนะครับในแง่ของการจำกัดการพัฒนาของตัวเศรษฐกิจจีนของตัว tech จีนดังนั้นเนี่ยผมเลยอาจจะ prefer ในฝั่งของตัว ที่มันมีความเสี่ยงน้อยกว่าอย่างในส่วนของตัว Magnificent Seven ที่ valuation สูงกว่ายอมจ่ายเงินแพงกว่าบนภาพของตัว outlook ที่อาจจะเรียกว่าแข็งแรงกว่าและเห็นชัดเจนกว่าครับ
ค่ะมีคุณผู้ชมฝากถามมานะคะว่ากองทุนจีนที่มีตัวพวกนี้อยู่เนี่ยนะคะกองทุนอะไรคุณบดมีคำแนะนำไหมคะ
น่าจะเป็นตัว CQQQ นะครับน่าจะเป็นตัว Tech จีนเนาะนะครับ
อันนี้คือ ETF เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะแล้วถ้าเป็นกองทุนไทยล่ะคะมีแนะนำด้วยไหมเอ่ย
กองทุนไทยผมไม่ค่อยเชี่ยวชาญนะครับอาจจะตอบบนภาพนี้ไม่ได้ครับ
แต่มีคนถาม A share มาคุณโบ๊ทคะว่าจะฟื้นได้บ้าง
อ่า
โอเค
หรือเปล่าในมุมมองของคุณโบ๊ทเนี่ยค่ะ
โอเค โอเค โอเคในมุมมองของตัวA share เนี่ยนะครับต้องบอกแหละว่าลักษณะของการฟื้นตัวเนาะเราดูจากการท่องเที่ยวช่วง Chinese New Year นะครับของตัวเมืองจีนเนี่ยแล้วก็ตัวเลขตลาดบ้านอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องบอกนะว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยมันมีลักษณะที่เรียกว่าเป็น U shape มากกว่า V shape แล้วกันนะครับการฟื้นตัวมันใช้ระยะเวลานานนะครับแต่เพียงแค่ว่ามันสร้างจุดสมดุลใหม่แล้วว่า downside ของตัวเศรษฐกิจเนี่ย มันเรียกว่ามันคงไม่ได้แย่ไปกว่านี้มากนัก
ค่ะ
นะก็คือแต่อยู่ที่ว่าจะฟื้นตัวเร็วฟื้นตัวช้าดังนั้นเนี่ยการมองนะครับในส่วนของตัว A share ในช่วงเวลานี้นะครับก็หนึ่งเลยคือผมว่าตัวหุ้นรถยนต์ EV ที่เป็นขนาดใหญ่เนาะนะครับอย่างเดียวอย่าง BYD 2 แบตเตอรี่นะครับ CATL 3นะครับตัวที่เรียกว่าเป็นตัว Clean Energy นะครับ LONGi Sungrow ดูจากในฝั่งของตัวอเมริกาเนี่ยเริ่ม turn around แล้วนะครับก็เลยคิดว่าในฝั่งของตัวเมืองจีนที่เป็นต้นน้ำเหมือนกันเนี่ยนะครับก็ควรจะ turn around ได้เหมือนกันนะครับ 4นะครับก็คงจะเป็นในส่วนของตัว domestic consumption ของเขาเนาะนม A2 ที่อยู่ในออสเตรเลียนะครับบอกว่าจีนขายดีนะครับพวกยี่หลีตัว Inner Mongolia นะครับก็น่าจะได้ประโยชน์จากภาพนี้ด้วยนะครับ5นะครับก็คือเป็นในส่วนของตัวการ stabilize นะครับของตัวกลุ่มเหล้านะครับหรือว่าตัวกลุ่มสุราขาวเนาะเช่น
ค่ะ
ตัวเหมาไถนะครับที่อาจจะเรียกว่าปีที่แล้วเนี่ยโดนเรื่องราคาเยอะนะครับปีนี้ภาพของตัวสงครามราคาจะเริ่มลดน้อยลงนะครับและจะค่อยๆฟื้นตัวดังนั้นเนี่ยก็อาจจะเรียกว่าผมว่าจีนตอบยากว่าในภาพตลาดรวมๆจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับ
ค่ะ
sentiment ของตัวเศรษฐกิจแหละแต่ถ้าถามว่าในจีนเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ไหมนะผมว่าเริ่มจากสินค้าอุตสาหกรรมที่มันมีความชัดเจนอยู่แล้วก็อย่าลืมเนาะ ตัวเสี่ยวมี่นะครับหรือแม้แต่คนที่ทำตัวมือถือในช่วงเวลานี้นะครับก็ถือว่าอยู่ใน วิสัยที่เรียกว่ามีอัตราการเติบโตดีเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับ
ได้เลยค่ะ
ครับครบถ้วนเลยขอบคุณมากครับโบ๊ทครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
โบ๊ท
คุณโบ๊ทสิทธิชัยดวงรัตนฉายานะคะจาก InnovestX ชัดเจนทีเดียวนะคะว่าจริงๆในเรื่องของ DOGE เองเนี่ยนะคะการลดค่าใช้จ่ายป้องกันประเทศ IT Service แล้วก็ทหารผ่านศึกเนี่ยนะคะก็อาจจะช่วยนะคะในการที่จะนำเงินมาจ่ายคืนหนี้ได้บ้างนะคะแต่อย่างไรก็ตามตัวเลขหนี้ยังมหาศาลอยู่มากทีเดียวนะคะที่ตามมาก็คือผลที่เกิดขึ้นจากอัตราการว่างงานที่อาจจะได้เห็นนะคะแต่ถ้าเราไปดูแล้วเนี่ยในมิติของการลงทุนก็จะเห็นว่าผลประกอบการของ Mag 7 ยังดีอยู่นะคะหุ้นจีนที่เป็น China Tech 8เนี่ยนะคะก็ดีเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่เท่าดังนั้นถ้าคุณโบ๊ทเลือกได้ก็จะเลือกหุ้นที่แพงกว่าหน่อยแต่ว่าเอาลุกดีกว่าอย่างฝั่งของ Magnificent Seven หรือว่าในฝั่งสหรัฐนั่นเองค่ะ
และหลายๆครั้งเวลาที่เราดูหุ้นจีนอาจจะเข้าใจยากเลยนะเช่นกุ้ยโจวเหมาไถเงี้ย
อืม
<laughs> คือเราอาจจะไม่รู้ตลาดเขาเป็นยังไงบ้างนะครับและมีเหมยถวนชื่อคล้ายๆกันอีกเมื่อกี้มาหุ้นจากมองโกเลียในอีกเหมือนดูหนังมังกรอยู่ฉีเคอไงไม่รู้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ดูด้วยความระมัดระวังเราจะได้พอเปรียบเทียบได้นะครับเพราะหลายคนอ่ะพอเห็นหุ้นจีนแรลลี่ขึ้นเยอะ
อืม
ก็ตั้งคำถามแต่เมื่อสักครู่ก็ดีจะได้รู้แล้วว่าเป็นอย่างไรแต่ชอบคำหนึ่งที่โบ๊ทพูดครับไปดูพื้นฐานเศรษฐกิจ2ประเทศ
อืม
ยังไงก็ตามสหรัฐดู aggressive กว่าในขณะที่จีนเองเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการปรับตัวขึ้นคงไม่ใช่ V shape อาจจะเป็น U shape ก็ได้ฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ